สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 548 ราย มีผู้เสียชีวิต 3 ราย ที่จังหวัดปราจีนบุรีพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นกลุ่มพนักงานเทศบาลเมืองปราจีนบุรี 31 รายทำให้นายกเทศบาลเมืองปราจีนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ต้องถูกกักตัว 14 วัน ที่จังหวัดปัตตานีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 189 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก 4 ราย พร้อมให้ปิดพื้นที่เสี่ยง เขตชุมชนจือแรนิบง เทศบาลเมืองปัตตานี และสั่งปิดโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อตรวจคัดกรอง และที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 241 ราย เสียชีวิต 1 ราย พร้อมสั่งปิดโรงงานสับปะรดกระป๋องหัวหินเพิ่มต่ออีก 7 วัน 18:20 น.ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเผย สอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกไปแล้วกว่า 400 ปาก ส่วน 4 หุ้นใหญ่ของบริษัทหมิงตี้เคมีคอลทั้งหมดยังอยู่ที่ไต้หวัน ยังไม่สามารถเดินทางมาได้ ทั้งนี้หลังการเปิดให้ประชาชนกลับเข้าบ้านพัก ยกเว้นเฉพาะพื้นที่ในรัศมี 1 กิโลเมตร พบสถานการณ์ยังไม่มีปัญหาใดๆ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรโพสต์ข้อความเตรียมดำเนินคดีกับเพจที่ปล่อยข่าวปลอม ว่าตนระบุว่าหากมีฝนตกลงมาจะเป็นผลดี สารเคมีเมื่อโดนน้ำจะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์